สวัสดีครับ เซลล์เสน่ห์โตโยต้าโคราชนะครับ วันนี้พามาดู TOYOTA TRAVO เปิดตัวใหม่ครับ คันด้านหลังของผม สาม คันนี้เป็น Overland นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูว่า Overland สวยขนาดไหนนะครับ เริ่มต้นที่คันสีดำครับเคลื่อนสี่ล้อครับ ตัวนี้เป็น TRAVO Overland นะครับ มาที่สีนี้ครับ สีเทาใหม่นะครับ ตัวสี Ash นั่นเอง แล้วก็คันนี้สีขาวมุก White Pearl นะครับ มาดูการออกแบบกระจังหน้าครับ ออกแบบใหม่ทั้งคันนะครับโตโยต้าโลโก้โตโยต้าติดให้นะครับ แล้วกระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้นะครับ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ชายด้านล่างเป็นสีเงินเมทัลลิกครับ คันนี้มาพร้อมไฟหน้า Full แอล อี ดี เป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ มาพร้อม Daytime Running Light และตัวไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน คันนี้จัดมาให้ แล้วก็ตัว Dynamic Radar Cruise Control จัดให้เรียบร้อยนะครับล้ออลอยนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วครับ ตัวนี้เป็นเซ็ตยางโยโกนะครับ ในเรื่องของกระจกมองข้างมือเปิดประตูตัวอักษรรอบคันรถทำเป็นสีดำเงาให้ทั้งหมดนะครับบันไดด้านข้างออกแบบใหม่ลายรังผึ้งแบบนี้ขึ้นลงง่ายแล้วก็กันลื่นได้ด้วยนะครับถังน้ำมันจุถึง แปดสิบ ลิตรครับ ชิ้นงาน sport bar ด้านหลังโตโยต้าสกินสวยๆ แบบนี้นะครับ สไตล์ Rocco นั่นเองสติ๊กเกอร์ Overland นะครับติดให้เรียบร้อย มาดูไฟท้ายนิดนึงครับ ด้านท้ายสวยมากนะครับ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ เรื่องของไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับ ตัวอักษรนะครับ TOYOTA TRAVO ทำเป็นสีดำเงาให้ทั้งคันนะครับ กล้องมองหลังมีให้เรียบร้อย คันนี้มีกล้องรอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ กันชนด้านหลังออกแบบกันลื่นแบบนี้นะ มีปุ่มนูนๆรังผึ้งขึ้นมานะครับ เซ็นเซอร์กะระยะรอบคันติดมาให้ สปอยเลอร์หลัง โทษนะฮะ ตัวกันชนด้านท้ายออกแบบเป็นสปอยเลอร์หลังสวยๆ แบบนี้มีการทำให้ว้าวเข้าไปนะครับทำให้รถเนี่ยสวยมากๆด้วยครับผมพาไปดูด้านในนิดนึงครับ ข้างในออกแบบได้สวยล้ำมากๆครับ คันนี้มาพร้อมกุญแจ smart key ระบบ Push Start เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะครับ อันนี้เป็น Push Start นะครับเรียบร้อย แล้วก็ในเรื่องของ ในเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์ผมขออนุญาตเปิดตรงนี้นิดนึงนะฮะโอเค หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับพวงมาลัยสามก้านแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านขวาเนี่ยเป็นในเรื่องของ Cruise Control นะครับ ตรงตรงพวงมาลัยตรงนี้นะเป็น Cruise Control เรียบร้อยครับตรงนี้นะล็อกความเร็วแล้วก็ตั้งตั้งค่า Dynamic Radar Cruise Control แปรผันตามความเร็วตั้งแต่ศูนย์จนถึงหลายร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะเตือนก่อนการชนและหยุดรถให้ได้ด้วย แป้นเกียร์ออกแบบใหม่เบาะหุ้มหนังเนี่ยแป้นเกียร์ออกแบบใหม่เบาะหุ้มหนังปรับไฟฟ้าครับเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้ติดต่อเซลล์เสน่ห์เลยเลยครับออปชั่นจัดเต็มจริงๆ เป็นรถที่ไม่กักออปชั่นเลยนะครับ สวยประหยัดน้ำมันนะครับ แรงมากๆ เพราะเครื่องยนต์ สองจุดแปด สองร้อยสี่ แรงม้าครับ พร้อมดูแลทุกท่านครับ ผมมีจองออนไลน์ทำสัญญาถึงบ้านรวมถึงขับรถส่งมอบทั่วประเทศไทยด้วยครับ วันนี้เสน่ห์ขอบคุณมากครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ